มาคาถามานี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างแล้วจะใช้ผลิตภัณฑ์โอเวเชนบิมได้หรือไม่<ะ>ถ้าได้สีอะไระปริมาณเท่าไหร่กล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่บางเิญไม่บอกด้วยนะว,ว่าอ่อนแรงบริเวณไหน <c oughs> ตรงไหนจริงๆถ้าเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เราเรียกว่าไมเอสซิเนียเกรวิสหรือ MG ใช่ค่ะซึ่งอันนี้สาเหตุสำคัญก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสร้างภูมิเนี่ยไปปิดตัวรับตัวหนึ่งเอาไว้คือโดยปกติกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะยืดหดได้คือจะหดตัวได้จะจะไม่อ่อนแรงได้เนี่ย,ยมันค่ะมันจะสมองเนี่ยจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาที่เราเรียกว่าอะเซทิลโคลีนคแล้วเขาก็จะไปจับกับตัวรับ พอไปจับกับตัวรับมันก็ทําให้กล้ามเนื้อหดตัวได้มีแรงใช่ไหมฮะ<ม>แต่คนที่เป็นไม a s t h เนีย g r a วิสก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิขึ้นมาปิดตัวรับเอาไว้เหมือนมีอะไรมาบล็อกเอาไอว้อะเซทิลโคลินก็มากระตุ้นไม่ได้เมื่อกระตุ้นไม่ได้กล้ามเนื้อมันก็หดตัวออไม่ได้มันก็อ่อนแรงเหมือนไม่มีแรง,แรงค่ะซึ่งอันนี้เราจะสังเกตได้ชัดครั้งแรกก็คือหนังตาตก หนังตาตกเพรตกทุกเย็นเลยฮะกินข้าวอิ่มนี่ตกตลอดเลยฮะอาจารย์แก่แล้วหนังตาก็ตกเหมือนกันคือจะผิดปกติเลยค่ะคือตามันจะปิดเลยอะ่ะตามันจะตกแบบเห็นชาติเลยเหมือนคนเหมือนคนตาปลือแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่างน่วงหรืออะไรเป็นเพราะกล้ามเนื้อมันไม่ไม่ไม่หดตัวใช่ค่ะเพราะกล้ามเนื้อไม่หดตัวก็อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่แขนขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะไม่มีแรงอะไรเง<ะ>ี้ยทีนี้มันจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะเกิดในคนสูงอายุอายุประมาณสัก60ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคซึ่งอันนี้จะเกิดเนื่องจากเซลล์ที่ควบคุมเนี่ยม,มันเสื่อมเซลล์ควบคุมเ<ะ>ซลล์ที่จะไปสั่งให ที่จะหลั่งอะแอซทิลโคลีนไปทําให้กล้ามเนื้อหดตัวคืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปปิดกั้นแต่เซลล์เสื่อมเองซึ่งอันนี้ก็จะพบในคนสูงอายุเขาเขาเรียกโรคนี้ว่า ALS อะนะฮะย่อมาจาก amyotrophic lateral sclerosis หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ALS จะเป็นในผู้สูงอายุมันไม่ได้เกิดที่กล้ามเนื้อโดยตรงเหมือนมแยอสซิเนียเพลวิสจะเกิดที่เซลล์เซลล์ที่นำคำสั่งไปนั่นะส่งคำสั่งไปมันเสื่อมมันไม่ทำงานใช่ซึ่งเกิดจากอันนี้ก็คือเนื่องจากเซลล์เสื่อม ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อหรือมีโรคอะไรต่างๆไม่ค่ะมันมีเกณฑ์อายุไหมคะอาจารย์ว่าว่าจะเป็นตั้งแต่ผู้สูงวัยตั้งแต่อายุเท่าไหร่เขาบอกว่าอายุเฉลี่ยที่เป็นก็คือ6 0สิถึงหกสิบหกนะคะหกสิบถึงหกสิบหกแล้วหลังหกสิบหกอ่ะคะอาจารย์ก็ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นอ๋อเหมือนอย่างที่เราเห็นผู้สูงวัยบางคนที่แบบบางคนอายุแปดสิบอายุแปดสิบแล้วยังเดินออกกําลังกายได้อะไรอย่างเขาก็ยังแข็งแรงการออกกาลังกายเป็นประจําจะช่วยไหมครับ ก็ก็น่าจะช่วยนะคะการออกกําลังกายนี่ช่วยได้ทุกอย่างนอกจากจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วนะคะก็ยังทําให้สมองว่องไวไม่อาซิซเมอร์จะไม่กินเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันมันอาจจะช้าลงไปชะลอการเสื่อมของเซลล์นั่นเองอย่างนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยรับประทานบิมจะช่วยไหมครัทั้งสองสองาการถ้าเป็นไมออเซียเกรวิสเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะนะคะเพราะว่า มันไปปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเพราะฉะนั้น<ม>การสร้างภูมิที่จะมาปิดตัวรับเนี่ยมันก็อาจจะลดลงก็ได้นะฮะซึ่งมันก็อาจจะช่วยเสริมทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่สำหรับ ALS นี่ ALS ถ้าเป็นแล้วเซลล์ประสาทมันเสื่อมแล้วอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแก้ไขายากนะฟื้นยากฟื้นยากะแต่ถ้าป้องกันได้ไหมคะท่านก็น่าจะได้ป้องกันให้เสื่อมได้ไหมคะค่ะไดน่าจะได้นะเพราะว่ามันทำให้หลอดเลือด มีความยืดหยุ่นมันก็จะส่งเลือดส่งอะไรไปเลี้ยงเซลล์ประสาทก็จะไม่ขาดอาหารก็จะทํางานได้ดีได้เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดจะให้เขารับประทานบินเพื่อช่วยต้องใช้สูตรสีอะไรก็น่าจะเป็นสูตรสีเขียวนั่นแหละสูตรสีเขียวค่ะรับประทานกันปริมาณเท่าไหร่เช้าเม็ดเย็นเม็ดก็น่าจะโอเคละนะคะมีมีไหมฮะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยรับประทานไม่ควรเกินเท่าไหร่อ๋อไม่มีค่ะ ไม่มีเพราะว่าอันนี้เราเคยมีคนที่ทานวันหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองแคปซูลก็ก็ยังไม่เป็นไรก็ยังปกติแต่ไม่จะเป็นที่จะร้องคานมากอย่างนั้นเพราะมันแพงอาจารย์ครับอย่างในกรณีกล้ามเนื้ออ่อนกระแรงของคนที่ยังไม่ได้สูงวัยไม่ได้มีการติดเชื้อจากโรคอะไรต่างๆอาจจะเป็นนักกีฬาหรือกลุ่มคนที่ทำงานหนักคนงานก่อสร้างอะไรอย่างนี้ย ทานจะช่วยเสริมมีพละกกำลังอะไรหรือเปล่าคือคืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากการทํางานเนี่ยนะคือเมื่อยอ่ะเมื่อยอย่างเนี้ยมันจะช่วยได้น่าจะช่วยได้เพราะว่ามันทําให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นการที่เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็ได้ถ่ายเทของเสียรับของใหม่เข้าไปกล้ามเนื้อก็จะฟื้นตัวเร็วก็แสดงว่า กล้ามเนื้อเนี่ยแล้วก็อวัยวะทุกส่วนของร่างกายจริงๆแล้วต้องมีส่วนเสริมนะครับแล้วก็การปรับสมดุลของมันนั่นเองนะครับเมื่อร่างกายมันสามารถสร้างสมดุลได้อยู่ตลอดเวลามันก็จะไม่เกิดความผิดปกติของร่างกายนะครับอาะละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ